ชอบเหม่อลอยค่ะเวลาทำการบ้านไม่มีสมาธิเลย วอกแวกจะดูการ์ตูนอย่างเดียว จนมาเจอแคลโคป้าเนี่ยค่ะ อะไรอะไรก็ดีขึ้น
คุณแม่แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแม่เตยนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองค่ะ คนโตเจ็ดขวบนะคะ ชื่อน้องโอเค แล้วก็คนเล็กสี่ขวบค่ะ ชื่อน้องอเวค่ะ
คุณแม่มาเจอแคลโคป้าได้ไงครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ อเว พี่โอเคเรียกแล้ว แม่เจอแคลโคป้าในโฆษณาใน Facebook ค่ะ เห็นในคลิปโฆษณามีคุณแม่ท่านหนึ่งอะค่ะ เขาให้ลูกทาน ทานได้ห้าวัน เขาบอกว่าจากหงุดหงิดโวยวายเนี่ยก็ดีขึ้น แถมมีสมาธิเวลาทำการบ้านด้วย เราก็แบบโอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เราก็อยากจะลองอะค่ะ เพราะว่าน้องอเวเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับน้องที่อยู่ในโฆษณาเลย น้องเนี่ยขี้หงุดหงิดโวยวาย ไม่มีสมาธิ เตยก็เลยลองสั่งมาให้น้องทานดูค่ะ
คุณแม่ให้น้องทานมากี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้ให้น้องทานมาสองเดือนแล้วค่ะ ชงให้ทานทุกเย็นเลย
เป็นไงบ้างครับหลังทานครบสองเดือน
น้องเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ นิ่งขึ้น ไม่โวยวายนะคะ แล้วก็มีความอดทนได้มากขึ้นค่ะ ปกติอะขัดใจนิดนึงก็จะโวยวายอะค่ะ ตอนนี้น่ารักขึ้นเยอะเลยค่ะ เวลาให้ทำการบ้านก็มีสมาธิ ตั้งใจทำแล้วก็จดจ่อกับงานที่ต้องทำ เห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลยค่ะ คนโตก็ด้วยนะคะ
คนโตก็ทานด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ให้คนโตทานด้วย พี่โอเคมาเร็ว จริงๆสั่งให้น้องอเวทานค่ะ เพราะว่าโอเคเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่พอดีเขาเห็นน้องทาน เขาก็อยากทานด้วย ก็เลยชงให้ทานทั้งโอเคอเวเลยค่ะ มันดีตรงที่เป็นซองนี่แหละค่ะ ชงดื่มง่าย แล้วก็รสชาติอร่อยด้วย อร่อยไหมคะโอเค อร่อยนะคะ แล้วก็รสชาติเด็กๆทานง่ายค่ะ
น้องคนโตหลังทานมีผลลัพธ์เป็นไงบ้างครับ
ผลสอบยังไม่ออกค่ะ แต่แม่มั่นใจนะคะว่าผลการเรียนเขาจะต้องดีขึ้นแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยยังเอ่ยปากชมเลยค่ะว่าตอนนี้ลูกมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นเลยค่ะ น้องตอนนี้ท่องศัพท์ภาษาอังกฤษได้ไวมากขึ้นเลยนะคะ ไวกว่าเพื่อนๆในห้องเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้สอบเก็บคะแนนเนี่ยได้เป็นอันดับหนึ่งของห้องเลยนะคะ เหมือนกับว่าพอน้องได้รับวิตามินเข้าไปบำรุงสมองอะค่ะ ก็ทำให้เวลาเรียนเนี่ยเขาเรียนรู้ได้ไวขึ้น แล้วก็มีความจำที่ดีมากขึ้น แล้วก็มีสมาธิในการเรียนมากขึ้นด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ น้องจะเรียนออนไลน์เป็นหลัก แต่ก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าน้องมีสมาธิในการเรียนตลอดการเรียนที่เขาสอนเลยค่ะ ตัดสินใจไม่ผิดจริงๆค่ะ ที่ลองซื้อมาทาน เพราะว่าทั้งชงง่ายดื่มง่าย แล้วก็เห็นผลลัพธ์จริงด้วยค่ะ แค่เห็นลูกๆมีความสุข เป็นเด็กดี น่ารัก แค่นี้คุณแม่ก็มีความสุขมากแล้วค่ะ